สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงปัญหาหนักอกของพี่น้องเกษตรกร นั่นคือต้นทุเรียนตาย เราจะสังเกตเห็นว่านะคะ ทุเรียนนะคะจะมีลักษณะของการยืนต้นอยู่ เสร็จแล้วก็ใบเหลืองร่วง แล้วก็ ทิ้งใบแล้วก็ยืนต้นตายไปเฉยๆ ในระยะเวลาอันสั้น คือประมาณเดือนหนึ่งก็จะตายไปละ เรามาดูสาเหตุกันดีฝ่าค่ะว่าลักษณะของทุเรียนใบเหลืองร่วงแล้วก็ตาย และลักษณะของทุเรียนที่เป็นกิ่งแห้งยอดแห้งแล้วก็ตายเนี่ย มันเกิดสาเหตุมาจากอะไรได้บ้าง จากการศึกษาของนักวิชาการนะคะ จากสถาบันต่างๆนะคะ พบว่าทุเรียนในเขตภาคตะวันออกและภาคใต้ที่ยืนต้นตายนะคะ มาจากสาเหตุของโรคนะคะ มากกว่า 3 โรคนะคะ อันดับแรกก็คือไฟทอปธอร่านะคะ อันดับที่ 2 ก็คือราสีชมพู และอันดับที่ 3 ก็คือฟูซาเรียม ซึ่งฟูซาเรียมเนี่ยโดยทั่วไปแล้วพี่น้องเกษตรกรยังไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ ซึ่งไม่เหมือนกับราสีชมพูกับไฟทอปธอร่าซึ่งพี่น้องเกษตรกรน่ะจะมีความคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ทำไม 3 โรคนี้ถึงทำลายอยู่ในต้นเดียวกัน มันเกิดจากการเข้าทำลายของไฟทอปธอร่าก่อน และเชื้อราฟูซาเรียมนะคะก็ถึงเข้าตามเข้าไป หรือบางครั้งเนี่ยมันก็เกิดปัญหาของราสีชมพูเข้าไปแล้วเชื้อราฟูซาเรียมก็ถึงจะเข้า อันนี้คือการทำลายของเชื้อราที่ซ้ำอยู่ในแผลเดียวกัน ส่วนอันดับที่ 2 ก็คือมันแพร่ระบาดไปมากขึ้นเนี่ยรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายทั้งที่เกษตรกรเนี่ยพ่นยาป้องกันโรคแล้วเนี่ยเราพบว่ามันมีการระบาดของมอดเข้าไปตรงส่วนนั้น ในสมัยก่อนนะคะ เราพบว่ามอดทำลายทุเรียนเนี่ยในลักษณะที่เป็นต้นกิ่งแห้งยอดแห้ง แต่ปัจจุบันเราพบว่ามอดเข้าทำลายทุเรียนในระยะที่เป็นผลเป็นเนื้อสดได้ด้วย ซึ่งลักษณะดังกล่าวนะเป็นการส่งเสริมการเข้าทำลายของเชื้อราไฟทอปธอร่าราสีชมพูและฟูซาเรียมอย่างรุนแรง จึงทำให้เกิดการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ประกอบกับในช่วงนี้นะคะมีฝนตกและความชื้นสูงทำให้โรคในระบาดอย่างรุนแรงมากขึ้น และแพร่กระจายไปมากขึ้น ดังนั้นนะคะ พี่น้องเกษตรกรนะคะ จึงควรจะต้องทำความรู้จักกับเชื้อราทั้ง 3 ชนิดนี้ และกำจัดมอดไปพร้อมกัน เราจะสังเกตได้ยังไงล่ะคะว่ามันมาจากเชื้อราทั้ง 3 ชนิดนี้ ให้มองไปที่บนต้นทุเรียนนะคะ เราจะพบว่า มันจะมีบางกิ่งของต้นทุเรียนอยู่นะคะเป็นลักษณะใบถูกน้ำร้อนลวกนะคะใบนั้นจะเป็นสีดำ เนื้อใบโดยรวมจะเป็นสีเหลืองนะคะเสร็จแล้วนะคะเมื่อเราตัดกิ่งนั้นลงมานะคะเราจะพบว่าใต้เปลือกของกิ่งนั้นน่ะมันจะเป็นสีน้ำตาลนะคะเนื้ออาจจะยังดีอยู่นะคะแต่ว่าตัวเปลือกเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ฉ่ำน้ำ ถ้าหากว่าเป็นมากๆนะคะตรงเปลือกสีน้ำตาลเนี่ยจะเปลี่ยนออกมาเป็นแห้งนะคะแล้วก็ลามเข้าไปนะคะตามท้องกิ่งสมมติว่าท้องกิ่งอยู่ที่สูงมันก็จะไหลเข้าหาลำต้นเมื่อเชื้อราเขาทำลายแล้วนะคะทั้งไฟทอปธอราราสีชมพูและฟูซาเรียมมันจะเข้าไปในระบบท่อน้ำท่ออาหารของทุเรียนเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าที่กิ่งได้มันก็เข้าไปที่ท้องกิ่งจากท้องกิ่งเชื้อก็ทำลายเข้าไปถึงลำต้นเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าถ้าหากว่าเราไม่ตัดกิ่งของทุเรียนตรงนี้ออกลำต้นของทุเรียนนะคะจะมีลักษณะเป็นลำต้นเน่า ซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะจะลามไปถึงระบบรากก็คือรากจะเน่าเพราะฉะนั้นเมื่อมีความชื้นสูง ต้นทุเรียนจะตายเร็วมากซึ่งเกษตรกรก็บอกว่าเพิ่งเป็นไม่กี่วันเองทำไมถึงตายจริงๆแล้วคือมันเป็นมานานแต่พี่น้องเกษตรกรไม่ทราบว่านี่คือปัญหาต้องรีบตัดออกทีนี้ตัดออกอย่างเดียวไม่พอนะคะต้องรีบพ่นสาร ซึ่งการเลือกสารเนี่ยต้องเลือกสารที่มีลักษณะดูดซึมและแทรกซึมเข้าไปในระบบท่อน้ำท่ออาหาร ก็คือมันสามารถที่จะวิ่งไปทั่วลำต้นได้ ถ้าเปรียบเหมือนคนนะคะโรคนี้เปรียบเหมือนการติดเชื้อในกระแสเลือดแนวทางในการป้องกันกำจัดก็คือ 1. ตัดส่วนของเชื้อรานั้นออกจากต้น อันดับ 2 ก็คือต้องมีขบวนการในการตัดแต่งกิ่งให้โป่งเนื่องจากว่าความชื้นน่ะมันจะทำให้เชื้อราสามารถเจริญเติบโตและแพร่ระบาดได้อีก และอันดับ 3 ก็คือต้องทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงโดยการเสริมระบบรากนะคะซึ่งเราสามารถที่จะมีการเรียกรากให้กับพืชนะคะทำน่ะปีหนึ่งน่ะ 3-4 ครั้งได้เลย การเรียกรากเนี่ยเป็นข้อดีก็คือว่าทำให้พืชสามารถรับธาตุอาหารต่างๆเข้าไปเลี้ยงลำต้นได้อย่างสมบูรณ์สร้างอาหารนะคะไปสร้างทำให้ตัวต้นพืชมีความแข็งแรงมีความทนทานต่อโรคนะคะสำหรับการกำจัดโรคนะคะเราขอแนะนำอินดิฟนะคะจะมีความสามารถในการดูดซึมแทรกซึมผ่านใบพืชนะคะไปสู่ระบบท่อน้ำท่ออาหารจะกำจัดเชื้อโรคได้โดยตรงจนถึงระบบรากนะคะเนื่องจากว่าในต้นหนึ่งหรือในหนึ่งแผลเนี่ยมีหลายเชื้อรานะคะควรจะมีการใช้สารอย่างต่อเนื่องจากอินดิฟสัก2 ครั้งนะคะจากนั้นนะคะแนะนำให้ใช้มิลล่า ซึ่งมิลล่าเนี่ยจะเป็นตัวกำจัดเชื้อฟูซาเรียมโดยตรงนะคะ จากนั้นนะคะเมื่ออาการของต้นดีแล้วนะคะถึงจะมีการสลับสารก็คือแซสซี่ ในเรื่องของการรักษาโรคนะคะไม่ว่าจะเป็นราสีชมพูไฟทอปธาร่านะคะ แซสซี่มีประสิทธิภาพในด้านนี้สูงนะคะ หลังจากที่พืชนะคะมีลักษณะที่ฟื้นตัวแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็สามารถที่จะใช้สาร สามัญทั่วไปแต่มีประสิทธิภาพในการครอบคลุมป้องกันโรคได้ก็คือเบนเอฟ สลับกับไมโครบูคอป สลับกับลัสโซนนะคะซึ่งอันนี้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพ่นถี่นะคะ 10-15 วันครั้งก็สามารถที่จะป้องกันโรคได้ต่อเนื่องทั้งฤดู ในการรักษาโรคเนี่ย มันไม่หายเด็ดขาดเนี่ยมันมาจากการแพร่ระบาดของแมลงนะคะเพราะฉะนั้นในการรักษาของเราเราก็จะมีการใส่ยาฆ่าแมลงเข้าไปด้วยนะคะก็คือไซปอย35หรือฟิปเปอร์ ทันทีที่พ่นลงไปปุ๊บไม่เกิน5นาที ตัวมอดนะคะจะเดินออกมาให้เราเห็นนะอย่างในภาพเนี่ยค่ะทาปุ๊บนะคะออกมาปั๊บ เพราะฉะนั้น การหยุดการระบาดจะเร็วขึ้น และต้นก็จะฟื้นตัวเร็วขึ้น เมื่อควบคุมโรคได้แล้วนะคะทุเรียนจะฟื้นตัวเร็ว สามารถที่จะ ออกดอกติดผลได้ในฤดูต่อไปได้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ พี่น้องเกษตรกรนะคะถ้าหากว่าทุเรียนท่านไม่ว่าจะมีปัญหาด้วยเรื่องใดๆปรึกษาทีมงานของยูนิไลฟ์นะคะเราสามารถที่จะวินิจฉัยและแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรอย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มค่าต่อการลงทุนและสามารถทำให้ทุเรียนของท่านให้ผลผลิตได้ในฤดูต่อไป อย่าลืมนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ